สิ่งที่คนกำลังเริ่มดูพลอยจำเป็นต้องรู้ EP 2 นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู EP 1 ผมแนะนำให้กลับไปดูก่อนนะครับในช่องของผม และใครที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ ผมแนะนำให้กด save ไว้ก่อนเลยครับ คลิปที่แล้วผมพูดพลอยในกลุ่มคอรันดัมและกลุ่มเบอร์ริลซึ่งพลอยกลุ่มต่อมาที่ผมคิดว่าคุณควรรู้เลยก็คือพลอยกลุ่มสปิเนลครับ สปิเนลเป็นพลอยที่มีความแข็ง8ตามหลัก Mohs scale ประกอบด้วยแมกนีเซียมและอลูมิเนียมเป็นหลัก โดยพลอยกลุ่มนี้จะมีหลากหลายสีครับ เช่น สีแดง ชมพู ฟ้า น้ำเงิน เทา ม่วง ส้ม จนไปถึงสีใส ซึ่งพลอยกลุ่มนี้จำค่อนข้างง่ายครับ เพราะมักจะไม่ค่อยมีชื่อพิเศษ โดยในการเรียกพลอยสปิเนลเราก็มักจะเรียกชื่อสีแล้วก็ตามด้วยคำว่าสปิเนลครับ อย่างเช่นพลอยสปิเนลสีแดงก็เรียกว่า red spinel สปิเนลสีเทาก็เรียกว่า gray spinel สปิเนลสีชมพูก็เรียกว่า pink spinel ครับ หรือแม้กระทั่งสปิเนลที่เปลี่ยนสีได้ก็เรียกว่า color change spinel ครับ ซึ่งกลุ่มนี้จะค่อนข้างง่าย ต่อมาเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ กลุ่มการ์เน็ตหรือภาษาไทยเราเรียกว่ากลุ่มโกเมนครับ พลอยที่มีความแข็งประมาณ 7 ในเชิงอัญมณีศาสตร์แล้ว พลอยกรุ๊ปการ์เน็ตถือว่าเป็นพลอยกรุ๊ปที่ค่อนข้างใหญ่ มีสปีชีส์ที่แยกย่อยหลายสปีชีส์และมีการแบ่งประเภทตามองค์ประกอบทางเคมีที่ค่อนข้างซับซ้อน โดยในคลิปนี้ผมอาจจะขอไม่ลงรายละเอียดมากนักนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถลองหาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ โดยในคลิปนี้ผมอาจจะขอแบ่งตามสีที่เรามักจะเห็นกันในตลาดนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้ โดยเริ่มจากสีแรกสีแดง ถ้าเป็นโทนสีแดงดำก็มักจะเป็น pyrope almandine ซึ่งก็จะไม่ค่อยมีคนเรียกชื่อเหล่านี้หรอกครับ เราก็มักจะเรียกว่าเป็น red garnet ธรรมดา หรือคนไทยก็จะเรียกว่าโกเมนครับ ต่อมาถ้าเป็นสีแดงเข้มติดชมพูเล็กน้อย หรือเป็นแดงอมชมพู ก็มักจะเป็นพลอย rhodolite garnet ครับ ต่อมาเป็นโทนสีชมพู ชมพูส้ม ชมพูม่วง ส่วนใหญ่สีแบบนี้ก็มักจะเป็น malachite garnet ครับ ถัดมาการ์เน็ตสีส้ม ก็มักจะมี 2 ชนิดในตลาดครับ ก็คือ spessartite garnet กับ hessonite garnet โดยทั้ง 2 ชนิดนี้ spessartite garnet ก็มักจะเป็นที่นิยมกว่าและมีมูลค่าสูงกว่า เพราะมีสีส้มที่ค่อนข้างสวยกว่าครับ ถัดมาเป็นสีเหลืองกันบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่การ์เน็ตสีเหลืองก็มักจะเป็น marine garnet ครับ แต่ก็มีบ้างที่เป็นสีเหลืองอมเขียว ซึ่งโทนนั้นก็จะค่อนข้างหายากกว่าครับใน marine garnet ถัดมาเป็นการ์เน็ตสีเขียว ในตลาดที่เรามักจะเห็นกันก็จะมีอยู่ 3 อย่างหลักๆ อย่างแรกก็คือ tsavorite ครับ ซึ่งก็มักจะมาในสีเขียวเฉดนี้ก็มีทั้งอ่อนและเข้ม แต่ถ้าเฉดสีเขียวไม่เข้มมากเพียงพอ เราก็จะเรียกว่าเป็น grossularite garnet ครับ และการ์เน็ตสีเขียวอีกชนิดหนึ่งเลยก็คือ demantoid garnet ครับ พลอย demantoid garnet มักจะมาในโทนสีเขียวติดเหลือง และประกายของพลอยค่อนข้างที่จะสวยพิเศษครับ และในเนื้อพลอยก็จะมีตำหนิที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือตำหนิ horsetail หรือว่าตำหนิหางม้า ถ้าเห็นตำหนินี้การันตีได้เลยครับว่าเป็น demantoid garnet อธิบายเพิ่มเติมนะครับพลอยแต่ละสีที่ผม match กับชนิดของการ์เน็ตในคลิปนี้นั้น ก็อาจจะมีบ้างที่สีอาจจะไม่ได้ตรงตามชนิดเป๊ะซะทีเดียว แต่โดยในภาพรวมส่วนใหญ่แล้ว ก็มักจะใกล้เคียงในการซื้อขายจริง อาจจะต้องดูใบ certificate ร่วมด้วยครับ และในพลอยตระกูลการ์เน็ตทั้งหมดจริงๆก็มีมากกว่านี้นะครับ แต่ผมหยิบพลอยหลักๆที่คิดว่าคุณต้องเจอในตลาดแน่ๆมาอธิบายให้ฟังครับ ทั้งพลอยกรุ๊ปสปิเนลและกรุ๊ปการ์เน็ตผมเชื่อว่าคุณต้องเคยได้ยินพลอยบางชนิดกันมาบ้าง แต่ก็ยังมีพลอยอีกบางกรุ๊ปที่ผมคิดว่าคุณควรจะรู้ครับ เพราะก็เป็นการซื้อขายในตลาดอย่างแพร่หลาย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ในคลิปถัดไปนะครับ ถ้าอยากให้ผมมาต่อในคลิปถัดไป ฝากคอมเมนต์คำว่าติดตามมาทีนะครับ